สวัสดีค่ะ นางสาวศุภวรรณ แซ่ด่าน รหัสนักศึกษา 67200273 ค่ะ กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะ รหัสวิชา 11126013 ค่ะ Computer Aided Design ค่ะ เริ่มด้วยเรากดไปที่ Polygon นะคะ เปลี่ยนจากเลข 6 เป็น 3 ค่ะ จากนั้นบอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาเลือกที่ฟังก์ชันเดิมค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกฟังก์ชันที่ 4 นะคะ เป็น Center Point Arc Slot ค่ะ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกที่จุดตรงกลางนะคะหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็จุดของด้านล่างนะคะ
จากนั้นกดไปที่จุดตรงนี้นะคะ
หนึ่งครั้งค่ะมันก็จะมีรัศมีความยาว
แล้วกด Ctrl ค่ะ
และครึ่งวงกลมให้เราคลิกที่ด้านบนอีกหนึ่งครั้งค่ะ
เลือกเส้น แล้วก็เลือกไปที่
เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ให้เราขยายความยาวโดยเรามองเอาประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็จะมา
ต่อด้วยกดไปที่ Polygon เหมือนเดิมนะคะแต่เปลี่ยนจาก 3 เป็น
บอก ขนาดของรัศมีโดยใช้ Smart Diameter นะคะ
4 ค่ะ
รัศมีความยาวตรงนี้นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ 6 ค่ะ
แล้วก็บอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของ DRC ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลือกจุดค่ะ แล้วก็ Ctrl จากนั้นแล้วก็เลือกไปที่ Coincident ค่ะ เสร็จแล้วเรากดไปที่ Polygon เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนจาก 4 เป็น 5 ค่ะ เลือกจุดแล้วกด Ctrl เหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ในที่แท็บ Solid นะคะเมื่อเราขึ้นของด้านแล้วเราจะมาใช้ฟังก์ชันตรงแถบนี้นะคะเราเลือกฟังก์ชันแถวที่ไปที่ 3 ค่ะ
จากนั้นเลือกไปที่จุดเหมือนเดิมนะคะ แล้วกด Ctrl ค่ะ เลือกอันนี้ค่ะ กดไปที่ Polygon เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็น 6 ค่ะ และเราบอกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ จากนั้นกดไปที่จุดค่ะ กด Ctrl แล้วก็เลือกเส้น